ปัญหาหลักๆของ ธุรกิจนะครับ MLM ธุรกิจเครือข่ายขายตรงอะไรก็ตามที่ มันพบกันบ่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วสาเหตุมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันมาจากสาเหตุหลักอยู่สาเหตุเดียวเลยนะครับคุณชอบซื้อของไหม ผมเองเป็นคนที่ชอบซื้อของนะผมชอบที่จะเข้าไป ในเว็บไซต์ในเว็บนะครับใน ออนไลน์เลือกดูของที่ชอบนะครับ เวลาว่างๆก็จะไปกดดูสินค้าต่างๆหรือบางทีเราก็ไปเดินตามห้างตามร้านค้าไปดูสิ่งที่เราชอบจริงๆคนเราเนี่ยก็ชอบซื้อของ นะครับ แต่ทำไมเวลาขายตรงมาเราถึง ไม่สนใจนะครับ หลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของการอยากซื้อไม่อยากซื้อนะครับมันอยู่กับเรื่องของจังหวะเวลานะครับ การขายตรง MLM ก็คือการตลาดเครือข่าย ซึ่งจริงๆแล้วมันคือการตลาดแบบหนึ่งนั่นแหละนะครับหลักการตลาดทั่วไปเราอาจจะไม่ต้องเรียนมากมายอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าหลักการทั่วๆไปที่เรา รู้ก็คือว่าการตลาดที่ดีเนี่ยเราต้องรู้จักลูกค้าครับ รู้จักผู้บริโภคนะครับว่าเขาต้องการอะไร อันดับแรกนะครับ ข้อที่สองคือสิ่งที่เรา จะขายเขาเนี่ยนะครับแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไร จากสิ่งที่เขาต้องการ จากสิ่งที่เราเสนออันนี้ก็คือส่วนหลักๆเลยที่ที่ที่มันจำเป็นการตลาด นะครับเรื่องการวิเคราะห์ลูกค้าการอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ เราก็ไม่เคยมีการเรียนหลักสูตรการตลาดแบบขายตรงนะครับไม่มีการสอนนะครับก็ เรียนรู้จาก ที่เราได้ไปเจอคนที่ ในธุรกิจนี้ผมเชื่อว่าในชีวิตเรานะครับก็จะมีอย่างน้อยครั้งหนึ่งหรือมากกว่านะครับที่เราต้องเจอกับ คนที่มาขายสินค้ามาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายแล้วก็มาพบเจอกับเรานะมาชักชวนให้เราซื้อให้เราทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับมันอยู่ที่คนจริงๆแล้วเรื่องของคนเนี่ยมันก็ มีทุกวงการนะครับเพียงแต่ว่า โอกาสที่เราจะสัมผัส โดยตรงกับคนเนี่ย มันก็คือธุรกิจเครือข่ายมากที่สุดเพราะว่าเป็นใครก็ได้ครับที่ที่เข้ามาในธุรกิจนี้ไม่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือก สาไม่เลือกคนจะจนจะรวยอะไรต่างๆมีได้ทุกวงการนะครับ ทุกๆคนก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเจอ เรื่องราวปัญหาของคนเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายมันก็จะเยอะมากอยู่แล้วนะครับในวงการอื่นก็มีนะครับในวงการ ค้าขายครับ วงการธุรกิจร้านค้าต่างๆคนก็มีปัญหากันทุกคนแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้สัมผัสโดยตรงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นคำว่าคนเนี่ยก็คือ คือมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของเวลา กาลเทศะนะครับ เราไปอบรมธุรกิจเครือข่ายสินค้าดีธุรกิจดี มันอยู่ในหัวเราเต็มไปหมดเลย เราก็อยากจะออกไปบอกโดยที่เราไม่เคยวิเคราะห์เลยว่าคนที่เขาอยู่ข้างนอกไม่ได้ฟังไม่ได้มาร่วม รับฟังกับเราเนี่ยเขาจะเข้าใจมันเหมือนคนละโลกครับมันเหมือนคนละ คนละ คนละพวกกันนะครับเรามาถึงปั๊บนะครับ สิ่งที่เป็นเรื่องของกาลเทศะที่เห็นชัดๆเลยก็มีอยู่หลายครั้งที่เพื่อนไม่อยากคุยด้วยนะครับเพราะว่าอะไร โทรมาไม่เจอกันนานแล้วคนไม่เจอกันสิบปียี่สิบปีโทรมานึกว่าแต่อยากจะคุยสาทุกข์สุขดิบเป็นยังไงอาชีพการงานลูกเมีย เข้ามาปั๊บเจอก็ เฮ้ยธุรกิจนี้ดีสินค้านี้ดี มันใช่เวลาหรือเปล่าอันนี้ก็คือข้อสำคัญเลยที่ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่จบแล้วก็กลายเป็นว่าเกิดภาพลบขึ้นนะครับในธุรกิจการ แนะนำแบบเครือข่ายหรือขายตรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็มาจากคนนั่นแหละจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมจะ สาธยายได้นะครับวันนี้ก็อาจจะคร่าวๆนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของการที่เราต้องการจะให้เขาไปฟังอบรมไปฟังประชุมก็ ชวนแต่ไม่ได้บอกความจริงอะไรเงี้ยครับสาเหตุก็คือ ถ้าบอกแล้วเขาก็จะไม่ไป สาเหตุก็มาจากเรื่องเดิมๆที่ผ่านมาก็คือเขาเขาก็เคยเจอปัญหาแบบนี้ทำให้เขาไม่ชอบเครือข่าย แล้วก็แก้ปัญหาด้วยการไม่บอก ก็หนักเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนกับวนอยู่ในอยู่ในโลก แล้วก็เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับทั้งทั้งที่บริษัทเครือข่ายผมพูดถึงบริษัทที่ดีนะบริษัทที่มีคุณธรรมบริษัทที่ผลิตสินค้าอย่างดีแล้วก็เป็นบริษัทที่ถูกต้องเพราะว่าเครือข่ายมันก็คือ การขาย สินค้านะครับ ที่ไม่ได้ผ่านคนกลางนั่นเองรายได้ต่างๆก็จะมาให้กับพวกที่เป็นนักธุรกิจนั่นแหละนะครับ แต่เมื่อคนมาติดต่อเราโดยที่เรายังไม่พร้อมยังไม่คิดจะซื้อเนี่ยคุณเคยเดินห้างไหมเนี่ยก็จะมีพนักงานออกมายืนแล้วก็ชี้ส่งโบชัวส่งใบต่างๆบอกแล้วก็เดินตามเราแบบว่าขอสิบนาทีขอห้านาทีมาคุยรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆทำหน้านะครับทำลดความอ้วนอะไรต่างๆไม่มีใครอยากอ้วนหรอกครับ ทุกคนก็อยากสวยอยากลดความอ้วนแต่มันใช่เวลาหรือเปล่าอันนี้ก็คือ หลักการมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะมันเป็นธุรกิจเชิงรุกนะครับ เป็นการขายแบบเชิงรุก ซึ่ง แน่นอนมันก็ต้องเจอ เรื่องราวแบบนี้นั่นแหละ แต่การขายซื้อขายทั่วไปที่เราเห็น ที่ เขาเปิดร้านค้าหรือเปิดออนไลน์นะครับ เปิดเพจเปิดอะไรต่างๆ มันก็คือธุรกิจเชิงรับ นะครับเราอยากจะได้เราก็ไปซื้อแล้วพอใจที่จะซื้อพอใจที่จะดู เวลานั้นเวลานี้นั่นคือสิ่งที่เราชอบ แต่ การขายขายตรงนั้นมันไม่ใช่เวลาของ ของเรากับเขาตรงกัน แต่พูดถึงในวิธีการเดิมๆของการซื้อขายทั่วไปมันส่วนใหญ่จะเป็นการตั้งรับ ร้านค้าเปิดไว้ให้คนสนใจเข้ามาดู ถามว่าคนเข้ามาแล้วก็ไม่สนใจก็เดินผ่านไปร้อยละแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ซื้อของครับ ร้านค้าก็ไม่เห็นทุกข์ใจอะไร เพราะว่ามันคือความต้องการของเขา แต่เครือข่ายเนี่ย มันทำยังไงถึงจะให้มัน แก้จุดนี้ได้นะครับ ผมก็ อยากจะบอกว่าจะมีวิธีนำการนำเสนอให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เราเคยเห็นไหมนะครับในธุรกิจเครือข่ายปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่คือให้เรา list รายชื่อนะครับ แล้วก็โทรนัดหมาย การโทรนัดหมายนะครับต้องการต้องโทรให้ ยังไงก็ได้พูดยังไงก็ได้เพื่อให้เขามา อันนั้นผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเรา เราไม่ได้บอกจุดประสงค์ โอเคแน่นอน บาในปัจจุบันนี้บางครั้งเราบอกจุดประสงค์ไม่ได้ อย่างเช่นชื่อบริษัทอ่าอย่างบริษัท A นะครับ บริษัท A เนี่ยบริษัทที่เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้ว คนรู้จักกันหมดแล้ว แล้วก็มีภาพลบหรือภาพบวกก็แล้วแต่ แต่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกแน่นอนถ้าเขาบอกไปว่าบริษัท A เขาทำตรงนี้อยู่แล้วคุณสนใจจะ มาฟังผมมาอันนั้นคือ ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมา แต่เราก็ควรจะบอกเขาว่าจุดประสงค์ที่ เราจะชวนเขามาคุยเนี่ย ด้วยเรื่องอะไร อาจจะไม่ได้บอกบริษัทก็ได้ถ้ากรณีที่บอกไม่ได้นะครับ ก็สามารถบอกได้ว่าเราสามารถเราจะมาคุยเรื่อง ธุรกิจเรื่องงาน ซีเรียสทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องเอ่อ ทำเป็นยุ่งโทรให้ใช้มีเวลาอยู่ สองสาม นาทีขอคุยนิดนึงเจอกันหน่อยสิหลายคนก็มาฟังแล้วชอบหลายคนส่วนใหญ่ฟังแล้วก็ไม่ชอบเพราะว่าจุดประสงค์หลักไม่ได้บอกเขา ก่อนว่าจะมาพูดเรื่องอะไร ซึ่ง ข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้เป็นจุดเสียจุดด้อยของธุรกิจเครือข่าย ที่เป็นลบมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะปฏิวัตินะครับคนที่ยังเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีนะครับสามารถที่จะสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ได้โดยใช้ทุนต่ำลงลงเวลาลงแรงแล้วได้ผลคุ้มค่าไม่เสียเพื่อน ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ